รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานค่ะท่านผู้ชมคะการเดินทางไปตามวัดต่างๆของเรานอกเหนือจากเราจะนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมดีๆแล้วเรายังพาท่านผู้ชมนั้นมาชมสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างที่มีความสวยงามที่ถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบต่างๆด้วยนะคะวันนี้ก็เช่นเดียวกันไปที่ใดบ้างนั้นติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาร่วมอนุโมทนาบุญในงานพิธีเททองหล่อพระประธานพระพุทธสุวรรณศรีปางมารวิชัยสมัยอู่ทองขนาดหน้าตัก 79 นิ้วณ มณฑลพิธีวัดโคกหม้อสุวรรณประทีปตำบลหนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนำโดยพระอธิการประเสริฐกตปุญโญรักษาการเจ้าอาวาสวัดโคกหม้อสุวรรณประทีปพร้อมด้วยคุณประวิทย์สุวรรณประทีปประธานดำเนินงานให้การต้อนรับคณะเจ้าภาพและผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมงานอย่างอบอุ่นซึ่งในงานนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อสมบูรณ์ปิยธรรมโมวัดลำพันบองเป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์และดร.อุดมโปร่งฟ้าที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยคณะบริษัทห้างร้านตลอดจนคณะผู้นำบุญอีกจำนวนมากมาเป็นเจ้าภาพร่วมภายในงานมีพุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธามาร่วมงานอย่างล้นหลามกิจกรรมเริ่มจากการเปิดกองบุญให้สาธุชนผู้มาร่วมงานได้ร่วมบูชาแผ่นทองจากนั้นเป็นพิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์การรำบวงสรวงชุดกฤษดาพินิหารและระบำเทพบันเทิงเสร็จแล้วเข้าสู่พิธีเททองหล่อพระประธานพระพุทธสุวรรณศรีเริ่มจากพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์9รูปเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรพระเกจิเถราจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่ทูบญาณวโรวัดลาดน้ำขาวเป็นประธานจุดเทียนชัยและหลวงพ่อลอยวัดบ่อกรุเป็นประธานดับเทียนชัยเสร็จแล้วประกอบพิธีเททองโดยประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพกระทำพิธีหย่อนแผ่นทองชิ้นทองลงในช้อนและเทลงเบ้าหล่อพระผู้ร่วมพิธีถือด้ายสายสิญจน์พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาเสร็จแล้วประพรมน้ำพระพุทธมนต์และโปรยข้าวตอกดอกไม้ที่เบ้าหล่อพระผู้มีเกียรติถวายเครื่องไทยธรรมพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นอันเสร็จพิธี รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนรายการส่องธรรม อาตมาภาพพระอธิการประเสริฐกตปุญโญ รักษาการแทนเจ้าวาดวัดโคกหม้อสุวรรณประทีป ในพิธีเททองหล่อพระประธานวันนี้ ก็มีสาธุชนผู้ร่วมศรัทธาเป็นจำนวนมาก และงานก็สำเร็จลุล่วงไปโดยดีเรียบร้อยไม่มีปัญหาอาตมาภาพ ขอความสุขสิริสวัสดิพิพัฒนมงคล ขอให้ญาติโยมรายการส่องธรรม มีอายุวัฒนะ อายุยืนยาวนานโดยทั่วกันเจริญพร
สวัสดีครับผมนายประวิตร โสนประทีป ผู้ร่วมสร้างอุโบสถวัดโคกหม้อ รู้สึกปลาบปลื้มและดีใจในการมีผู้ร่วมบุญ ในการสร้างพระประธานวันนี้ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง หลายทางหลายศรัทธาที่มาร่วมแรงร่วมใจในการสร้างพระประธานในวันนี้ รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งในการ มาร่วมบุญในการหล่อพระประธานต้องขอขอบคุณ ญาติธรรมทั้งหลาย ที่มาร่วมแรงร่วมใจ ในการ สร้าง พระประธานวัดโคกหม้อเพื่อประดิษฐานไว้ในอุโบสถวัดโคกหม้อสุวรรณประทีปณแห่งนี้รู้สึกว่า กระผม ในนามตัวแทนของ คณะกรรมการของวัดโคกหม้อและ ตัวแทนของชาวบ้าน ต้องขอขอบคุณญาติธรรมทั้งหลายที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการสร้างแรงศรัทธาขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งในการร่วมบุญในวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการสร้างแรงบุญขอบุญกุศลจงเกิดแก่ท่านทุกท่านด้วยอายุวันนะสุขภาละขอให้ครอบครัวของท่านประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีสาธุ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อกันวราจิวานุรักษ์ได้ตั้งใจ บอกบุญสร้างโบสถ์และสร้างพระประธานที่วัดโคกหม้อจังหวัดสุพรรณบุรี โดยการนำชวนของเฮียวิทย์ <laughs> โดยที่ ตั้งใจทำโดยที่ไม่มีข้อแม้ ทำด้วยความตั้งใจทำจริงๆบอกบุญทั้งสร้างโบสถ์และสร้างพระ ขอให้ที่วัดนี้สำเร็จเสร็จสิ้นโดยเร็วไว
ดิฉันสมเสลาฉิมน้อยค่ะ ตั้งใจจะมาทำ โบสถ์วัดนี้เพราะวัดนี้แรกเริ่มไม่มีโบสถ์ที่จะให้พระบวชและเป็นความตั้งใจดั้งเดิมของดิฉันว่าอยากจะสร้างโบสถ์แล้วก็สร้างพระประธาน ก็ด้วยความเต็มใจมาเจอโดยบังเอิญก็เลยคิดว่าสมหวังตามที่ตั้งใจไว้ แล้วก็ขอให้ ทุกๆคนมาช่วยกันสร้างโบสถ์นะคะเพราะว่าน้อยแล้วเดี๋ยวนี้ที่จะมีโบสถ์ สร้างใหม่ๆขอเชิญทุกคนร่วมบุญกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ อัมพรโตวิไกรนะคะพร้อมด้วย สามีนะคะคุณสุรศักดิ์โตวิไกรอะค่ะวันนี้ปลื้มปิติมากนะคะได้มาร่วมหล่อพระประธานพระพุทธสุวรรณศรีนะคะณวัดโคกหม้อสุวรรณประทีปแห่งนี้นะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ย วันนี้ก็ได้เห็น ความศรัทธาของ พุทธศาสนิกชนเนี่ยค่ะร่วมใจร่วมมือกันซึ่งทำให้การหล่อพระวันนี้เนี่ยสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะแต่ก็ ตอนนี้ก็ขอเชิญชวนให้ ท่านผู้มีจิตศรัทธาหรือพุทธศาสนิกชนนะคะมาช่วยกันสร้างโบสถ์เนี่ยค่ะตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะก็มาร่วมกันทำบุญกฐินเนี่ยค่ะก็ มาร่วมกันทำให้โบสถ์แห่งนี้เนี่ยสำเร็จไปลุล่วงได้ดีนะคะซึ่งที่ฟังมาตั้งแต่แรกเนี่ย เป็นอะไรที่มหัศจรรย์เหมือนกันว่า โบสถ์แห่งนี้2 ปีก็สร้างเสร็จแล้วแต่ว่าก็ยังขาดปัจจัยในการทำให้สวย ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมีโอกาสก็มาทำบุญที่ วัดแห่งนี้นะคะวัดโคกหม้อสุวรรณประทีปที่อำเภอดอนเจดีย์นี่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็ขอ เป็นตัวแทนนะคะขอพรจากพระประธานที่มาหล่อในวันนี้นะคะให้ได้รับบุญกุศลทั่วหน้ากันนะคะให้มี สิ่งดีๆในชีวิตเกิดขึ้นทุกๆวันนะคะชีวิตก็ เจริญรุ่งเรืองนะคะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์แล้วก็ เจอแต่ทำมาค้าขึ้นนะคะแล้วก็คิดหวังได้โชคลาภก็ขอให้ได้โชคลาภตามปรารถนาค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้มีความสุขกับการรับชมรายการของเรานะคะ และที่สำคัญค่ะ หากท่านผู้ชมนะคะอยากจะพูดคุยแนะนำรายการติชมรายการ เข้าไปพูดคุยกันได้ตามช่องทางโซเชียลมีเดียที่เราขึ้นไว้ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วรัตมณีกังวานไกลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418